สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะมาพูดถึงในเรื่องของลักษณะทางด้านภูมิศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งภูมิภาคออกเป็นทั้งหมด หก ภูมิภาคนะครับ แต่ละภูมิภาคสิ่งที่เราจะต้องเรียนนั่นก็คือ หนึ่งแหละลักษณะภูมิประเทศนะครับ ภูมิอากาศแม่น้ำภูเขาต่างๆ จะอยู่ในแต่ละภูมิภาคแต่ละเรื่องกันไปเลยนะครับสำหรับในภูมิภาคแรกของเรานะครับ ก็คือลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนั่นเองนะครับ ภาคเหนือเรามาดูกันก่อนเลยว่าจังหวัดในภาคเหนือนั้นมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ ภาคเหนือก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด เก้า จังหวัดนะครับ เหนือสุดก็จะเป็นเชียงรายเนาะ ลงมาก็จะเป็นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ รวมทั้งหมดเป็น เก้า จังหวัดนั่นเองนะครับ ภาคเหนือถ้าเกิดว่าเราดูในแผนที่ของประเทศไทยเราก็จะเห็นเป็นภูมิภาคที่อยู่ในสีกรอบสีเหลืองนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอันดับแรกเลย ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือเราก็คงจะคุ้นกันดีเนาะ เอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยก็จะเป็นลักษณะของภูเขานะครับ หรือว่าทิวเขาสลับซับซ้อนเนาะ หน้าหนาวก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่นๆนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันว่ามีทิวเขาอะไรบ้างที่มีความสำคัญนะครับ ทิวเขาแรกเลยที่อยู่ทางด้านตอนเหนือสุดของประเทศเรานะครับ ก็คือทิวเขาแดนลาวนะครับ ซึ่งทิวเขาแดนลาวนี้จะเป็นทิวเขาที่กั้นระหว่างชายแดนของประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมานั่นเองนะครับ ส่วนทิวเขาที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับเขตแดนของเราจริงๆนะครับ ก็จะเป็นทิวเขาหลวงพระบางนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนหลายคนจะมีการสับสนกันเยอะมากนะครับ ว่าทิวเขาแดนลาวจริงๆแล้วไม่ได้ตัดไม่ได้กั้นระหว่าง ไทยกับลาว แต่ว่ากั้นระหว่างไทยกับพม่านะครับ หรือว่าเมียนมา แต่ว่าถ้ากั้นระหว่างไทยกับลาวนะคะ จะเป็นทิวเขาหลวงพระบางนั่นเองนะครับ อีกทิวเขาหนึ่งที่เป็นเขตแดนกั้นระหว่างไทยกับเมียนมานะครับ ก็คือทิวเขาถนนธงชัยนั่นเองนะครับ จะพาดผ่านจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงมาจังหวัดตาก ลงมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือทิวเขาผีปันน้ำนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีทิวเขาเล็กๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางด้านภาคเหนือที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นเทือกเขาเป็นยอดดอยเนาะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นดอยอินทนนท์นะครับ ที่เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากไปเที่ยวนะครับ นักเรียนก็ สามารถที่จะค้นหาได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ดูจากรูปภาพแล้วก็จะเป็นลักษณะของทิวเขาที่มีความสลับซับซ้อนกันนะครับอ่าดอยภูคานะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของพื้นที่สีเขียวเนาะที่มีความชุ่มชื้นค่อนข้างจะมากนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่ราบในภาคเหนือกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วภาคเหนือจะไม่ค่อยมีพื้นที่ราบมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบระหว่างหุบเขาเนาะหรือว่าเป็นลักษณะของพื้นที่แอ่งกระทะนะครับ นั่นแสดงว่ามีพื้นที่ภูเขาอ้อมทั้งหมดสี่ทิศทางเนาะอย่างเช่นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงตรงนี้ก็จะเกิดเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่นะครับ นั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำน่านนะครับ ก็จะมีจังหวัดน่านเนาะที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นที่ที่เป็นลักษณะของแม่น้ำในภาคเหนือกันนะครับ ภาคเหนือก็จะมีแม่น้ำสำคัญอยู่ทั้งหมดสี่สายนะครับ ที่เราเคยท่องกันมาบอกว่าปิงวังยมน่านนั่นเองนะครับ แม่น้ำทั้งสี่สายนี้ก็เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่ทางด้านภาคเหนือนะครับ เปรียบเสมือนกับว่าเป็นสายเลือดของคนทางภาคเหนือนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นมาจากลักษณะของภูมิประเทศนะครับ อย่างเช่นคนที่ อยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ก็จะมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำอย่างเช่นการแข่งขันเรือยาวนะครับ บริเวณพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำน่านนะครับ หรือว่าพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำน่านนั้นก็จะมีการปลูกพืชเมืองหนาวนะครับ เพราะว่ามีลักษณะอาอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวนะครับ แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วยเนาะ อันนี้ก็คือพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศแล้วก็ แม่น้ำที่มีความสำคัญต่างๆของภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวคาบต่อไปเดี๋ยวเรามารู้กันในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ